วันนี้อยู่กับ
วันนี้มาอยู่กับ Gairock Channel
Gairock Channel นะครับ
ดูมา เดี๋ยววันนี้จะทำธูปติดไฟธูปติดไฟได้กี่วินาทีนะไม่ต้องถ่าย
มาเกรียนนะครับมาเกรียน เฮ้ยหลบดิ
โอเค
เขาจะไม่ถ่ายหน้าโดนไม่โดนหน้าแก
โอเคมัน
ติดไฟกันเลยทีเดียวฮะ
จะติดไฟหรือไม่
ติดโอ้โหติดเยอะมากครับยกขึ้นมาดิ
เอาใหม่เอาใหม่ นี่ธูปติดไฟ ใครเคยเห็นแล้วก็ช่างมันนะใครยังไม่เคยเห็นก็ดูเข้าไป
เฮ้ยเอามานี่ดิเอาขึ้นเอาเข้าไปห้องน้ำ
ดู เฮ้ยมันไม่เห็นน่ะ ดู
เฮ้ย
นี่โอ
โอ้เท่มาก้
เท่เท่
ส้วม
เท่ เอาเป่าไว้โดน เข้ามาในห้องน้ำทำเพื่ออะไรเนี่ย
ทำบักคราย
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เคยเห็นไหมอุ้ยอะไรวะไปเหยียบก่อน
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวท่านผู้ชมตาลายทำถือกล้องดีๆ
กำลังครับ ล่าท้าผีเดี๋ยวเฮ้ยเอาอีกอันนึงเอามาดิ
นี่อันนี้ไม่ค่อยใหญ่
เดี๋ยวจะให้ถ่ายเห็นหน้าแกด้วย เห็นไปเลย ไม่เห็นตากล้องนะครับตากล้อง อ๋อโอเค เร็วๆดิ
นี่
เดี๋ยวทูบมาจากร้านแล้วเดี๋ยวมาเว้ย
เทียนติดไฟ
เอาทูบก่อนรอก่อนเอาทูบก่อน
นี่หนูทำอะไรกันนะลูก
เอาทูบ
เอาทำอะไร
เอาทูบไปปักกับดิน
ปักทำอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ หนูฟังสลิปน็อตอะ คุยเดี๋ยว เอาดับทำไมอะ
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้ว
อ๋อจบคลิปตัด
โอเคบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายอ่ะจุด
บายยังไม่ทัน